ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ตรวจสุขภาพอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารตึกเหลืองศาลากลางจังหวัดเชียงรายหลังเก่า นายพุฒิพงศ์ศิริมาตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้เดินทางไปเยี่ยมและบำรุงขวัญกำลังใจทีมอาสาดับไฟป่าจากภาคประชาสังคม โดยมูลนิธิกระจกเงา ที่เดินทางมารับการตรวจสุขภาพจากแพทย์โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ซึ่งทีมอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงาจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ชุดนี้ได้เดินทางเคลื่อนกำลังพลไปร่วมดับไฟป่าที่เชียงใหม่ เพื่อเป็นการลดปัญหาหมอกควันสมทบภายในประเทศ ระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยนางสาวประไพเกษลาผู้อำนวยการมูลนิธิกระจกเงา สำนักงานจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นการเบื้องต้นแล้วและทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็ได้นัดหมายอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงาชุดนี้มารับการตรวจสุขภาพก่อนที่จะกลับที่ตั้งและเตรียมพร้อมปฏิบัติการดับไฟป่าหากเกิดสถานการณ์ขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง